สบายดีตัอกับตาตอนน้องจักรผู้น,น,นั้นใ,นใส่กุมาว,วัดทัดตาว่าจะน้องใส่ผู้ได้มาวัดหลายมือแล้วผัวประธานภาอยู่วัดผัวสบายด,าด,ดีแน่เลยอันวัดดีมันใส่บินเรียนอันผัวปรานภาพก่อนเข้าพรรษาโอ้วัดนี่คือวัดใช่ไหม ไาถมง1เนาะไปมินเล่นไปเบ้วนนกไปเบ้วนกันจุ๋มน้องเองจุงมน้องนี่เป็นพระไงที่กำลังทำซากกำลังสร้างส้างมาแล้วถ้ามันไปดีจะเป็นคนบ้าแต่ต้อใส่ยากที่มากกว่า

ซิมซิมป่ะสิมส่วนส่วนบินเลียนไปกล้าบิเลียนไปกลัาาหลักอั้วทั้งหนึงมันจะมีประตูนำ ไปกล้ากล้าพากล้าสา่เชื่อไหมสิอธิบายหมวันนี้เป็นเรียกปีคอง ตีกระไรกัเลยวตีคล้องภาษาลาวภาษาลาวเดินมาตีคล้องตีคล้องกันทุกคนปะมาไหวกันหรือมาไหวพระกันมาเปเลียนไหวพระก่อนไหวกันกราบพระกันไว้รวยอ้างังน คนเขาไหว,วแล้วลยเด้อก็ตามเธอเออคือปเป็นเลียนแบอันเ็นี่อที่อัี่อันทันทนี้คือการอี่ต,าาตาาอนน้องมีแต่ละใบแต่ละใบอยากนำนั่นีแนนำนนด้วยอันนี้ก็เป็นพระไงอย่างลูกกระซิบเป็นญ่ ก็จมีอันนี้น้องนละไอ้บุขาใหญ่เนาะยังงก,ก็เลี้ยลาวตามาแแก็แซ่ก็มาบงึงน้องใสเด็กอย่างพูดลงเฟซบุ๊กทุกคนวนนึ่งนับตามมา <c oughs> เป็นห้องอีกสมมเป็นน้องก โอมกี้นะไปคิดวยอันติดคนเท่ เป็นเจดีลูกจะเิ้นเจดีดดอันนี้พระเป็นกำลังสสร้างเลยอย่งบนแล้ว<ะ>อาจจะแล้วปีนี้แหละลูก เราแกจะงามเลแล้วเอิ้นถ้าก็จะเปิดประเทศ,เทศทได้ทุกคนคนไทยคนลาวก็มาเยียมมาอันดปให้คนไทให้คนไทยมาเบืงนะ้งเนาะอน่นอแต่สงเือกอย่าไปฟังเนาะไม่นลือกามใสเป็นอย่างงงก็อันแเจ้าวนะนะันเนาะสิ่งของหมดอายุเนะนานะไปไปเบืงเ้งไปเบื้องนเบื้องเตลีลา นี่เป็นวัดเก่าแก่ลูกอาจจะเห็นนกเกาแก่ดูตัวอันอันตัวเป็ดที่มีตัวนี้มาหลายตัวเป็นวัดเก่าแก่เกาดสุดื้อมันอันนั้นอันนั้นเนาะเนื้อนั้นเต็มามันจะมีน้ำไหลายตอนนั้นจะมีน้ำท่วมน่อยน้ำท่วมจะมีมีปนกันออกได้พอเด็ดมามันจะแห้งดิบบอกว่าเนี่อยู่เมืองปักงื้มบ้านยังไงบ้านปุ่น บ้านยังบ <laughs> ้านอันนี้บนบ้านช้างบบ้านเซียบ้านไมีตวัซบ้านยตวตังออันียางตัวตังแม่แม่ตัตมันองีันนาเนยงา่ายออกจากวีนุปนไมเราไปไปนำเลยโอ้ย วัเยนมันอันนั้นน่อยอตราเข้วัเกยแบนี้นะให้ไปตุนไม้มดว่าจะกิดดีเมือวานก็แบบมีเอกน้ำนี้บ่ให้มันเวลาปุ๊กให้มันพัดไปพัดไปพัดมานี่แหละอันอันนี้คือดอกยังไดอกไม้่รับเอบ่้ั

เ <No>, no. ดิมนอ้ทุนพ่ายาี๊ปปกือบเกือบถ่ายแล้วพี่มันจะบุ๋มีอันนี้พอไหลไปในตุวคนมันจะคึกเก่าๆนะแล้วจะพาไปขุดเครื่องแล้วแล้วเราจะพาทุกคนไปบุญพระอย่างครังหลังใหญ่สุดเลยใหญ่ก่อนแบบเชื่อมันใหญกับต้นไม้แล้วคนพาจะเอาให้บุญกี้ตามมาทุกคนเดียวกัน นอ,อีกสุดในอีกสุดนะนนี้ขนาดนนอะไรคัมาจะเปีมีห้องน้อยจำีแต่ต้องไปกับคนเครื่องนะลูกคนลูกกับคนเอาอย่าง คน่าเนมาให้คนเครื่องอเอาอยาไหมเอาอยานะเอายาไปถุงยืนยาโอ,อ้โหถุงคนน

กินแบบคิวๆนั่งกินบตกินเคยเ่นั้นน้องก็เคยมากินเป็นตคน้อยนึ่งกินเป็นแบบนี้คืออันนี้ก็คือภาษาเมือยเนาะน้อกลัวภาษาเมื่องค่ พอกักระไลย่เี่ยวไว้พระไอเมยมาจะไอมย์สุดอดไอเมย์สุดยอเย ไปกดน้ำซออีกนะขุดขกดอีกข้าขุคน้ำแม่เป็นอย่างี้คือท่คือเก่าแม่ดอกไฟดอกไฟแม่กับอันตวนันเป็นยังไงเป็นหุกปันปันปันรวยไปก่อนปันปันคือคนีอกเชื่อแม่